สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพฤษภท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีพฤษภทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2568 โชคชะตาวาสนาของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะโดยภาพรวมนะคะชาวราศีพฤษภเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะเรียกได้ว่ามีเสน่ห์มีออร่าจะดึงดูดคนให้เข้ามาหาเป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะ สติปัญญาไหวพริบดีนะคะมีวาทศิลป์ในการใช้คำพูดพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ท่านก็ค่อนข้างที่จะอารมณ์แปรปรวนอารมณ์สวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายฉะนั้นท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีๆนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะและที่สำคัญเป็นเดือนที่ท่านเซ้นแรงลางสังหรณ์แม่นฝันแม่นฝันแปลกมักจะรับรู้เหตุการณ์ได้ล่วงหน้ายิ่งคนทำบุญบ่อยๆยิ่งคนสวดมนต์นั่งสมาธิบอกได้เลยว่าเดือนนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคมีลาภแต่มีเรื่องที่ท่านจะต้องระวังด้วยเอาล่ะอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างเรามาเจาะลึกด้านการงานของท่านก่อนเป็นอันดับแรกนะคะเดือนนี้นะคะชาวราศีพฤษภเป็นเดือนที่ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นจะได้พูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะได้พบปะพบเจอกับคนใหม่ๆจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆมี connection เพิ่มขึ้นมีการเดินทางเป็นระยะระยะและท่านมีเสน่ห์จะดึงดูดคนให้เข้าหาท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเซลล์ในหน้าต่างๆนะคะพ่อค้าแม่ขายเป็นเดือนที่ท่านนั้นขายดีมีข่าวดีเกี่ยวกับการใช้คำพูดกันคือพูดได้ง่ายกำลังพูดคุยเรื่อง ผลประโยชน์ต่างๆจะสำเร็จถ้าตั้งใจที่จะพูดคุยยื่นเอกสารก็จะสำเร็จแต่ว่ามีสิ่งที่จะต้องเตือนนิดหนึ่งนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ ทำงานประจำ หรือถ้าท่านกำลังคิดที่จะทำโปรเจกต์อะไรก็ตาม เดือนนี้อย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไปอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปนะคะการทำงานจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมต่อมาอย่าไปเล่าหรือระบายอะไรให้ใครฟัง ระวังจะมีคนขโมยผลงานระวังผลงานของท่านจะกลายเป็นผลงานของเขาเงียบๆนิ่งๆไว้ไม่จำเป็นไม่ต้องพูดพูดเรื่องไร้สาระได้ อย่าเล่นได้แต่เรื่องสำคัญสำคัญอย่าเพิ่งไปเล่าให้ใครฟังให้แอบทำซุ่มทำอยู่เงียบๆเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านมักจะเจอคนที่ คอย คือมักจะเจอคนที่จ้องเอารัดเอาเปรียบและไม่หวังดีค่อนข้างที่จะบ่อยท่านให้ใจเขานะ แต่เขามักจะตอบแทนท่านด้วยการหักหลังแอบแทงข้างหลังนะคะหรือแอบขโมยผลงาน หรือนำคำพูดของท่านไปขยายระวังท่านไม่ได้พูดเขาจะหาว่าท่านพูด ให้ระวังคนให้มากๆในช่วงเดือนนี้เพราะ จะมีใครบางคนนะคะทำให้ท่านเสียใจเสียความรู้สึก นะคะท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของคนคนที่ท่านคิดว่าไว้ใจได้เขาจะเปิดเผยธาตุแท้และตัวตนออกมาให้ท่านระมัดระวัง เรื่องนี้ให้มากๆนะคะและเหนือสิ่งอื่นใดท่านค่อนข้างที่จะอารมณ์ ค่อนข้างที่จะสวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายฉะนั้นท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีๆให้ระมัดระวังคำพูดนะคะการตัดสินใจท่านจะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจอย่าตัดสินใจรวดเร็วจนเกินไปมันจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด การทำงานให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมนอกนั้นไม่มีปัญหาไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามเดือนนี้เป็นเดือนที่งานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเซลล์ในหน้าต่างๆพ่อค้าแม่ขายเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นถ้ากำลังพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นเป็นเดือนที่ดีนับว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของชาว ราศีพฤษภและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นการทำงานราบรื่นขึ้นแต่อย่าไว้ใจคนมากก็พอนะคะด้านการเงินเป็นเดือนที่ท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองค่ะบางท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตเช่น นะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเซลล์ในหน้าต่างๆหรือท่านใดที่ทำงาน เป็นพ่อค้าแม่ขาย ขายเสื้อผ้าขายเครื่องประดับขายของสวยงามร้านเสริมสวยนะคะดูแล ร่างกายครีมต่างๆหรือแม้แต่ศัลยกรรมความงาม บอกได้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ท่านใดที่ทำงาน ประจำ ท่านก็จะมีคือพูดได้ง่ายชาวราศีพฤษภ ท่านมีโชคลาภด้านการเงินมีดวงที่ท่านมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ถ้าคาดหวังเงินจากส่วนใดท่านจะได้มา คาดหวังที่จะทำอะไรก็ตามจะได้ลงมือทำด้วยเช่นเดียวกัน ใครบางคนจะให้การช่วยเหลือท่านจะมีใครบางคนนะคะหนุนหลัง support ท่านด้านการเงินหากมีคู่ครองก็จะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่าง จะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไปและไม่ได้ไปมานานจะได้พบเจอกับคนที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอมานานอาจจะเป็นการพูดคุยกันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ก็ได้เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะมีการติดต่อผู้คนเพิ่มมากขึ้นมีกัลยาณมิตรมีคนดีคอยช่วยเหลือแต่ก็อย่าประมาทใครบางคนนั่นเองนะคะ แต่มีเรื่องอยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะในช่วงเดือนนี้การเงินของท่านค่อนข้างที่จะ โดดเด่นพอสมควรนะคะชาวราศีพฤษภท่านมีคนจ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบท่านอยู่นะคะ 1. ท่านใดที่จะรับงาน นะคะถ้ามีใครก็ตามเข้ามาจ้างงานท่านในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะให้ท่านพูดคุยเรื่องงานให้เรียบร้อยอย่าเกรงใจเด็ดขาดมีอะไรคุยให้หมดนะคะ 2. ให้ระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นเพราะว่าท่านมีคนจ้องเอารัดเอาเปรียบมีดวงถูกหลอกถูกโกงถ้าไม่จำเป็นนะคะอย่าให้คนอื่นกู้ยืมเงินห้ามเซ็นค้ำประกันให้กับใครเด็ดขาดอย่าออกหน้าแทนคนอื่นนะคะในเรื่องเงินเงินทองทองเพราะเขาจะทำให้ท่านเดือดร้อนโดยเฉพาะท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะถ้ามีลูกค้าเข้านำงานมาให้ท่านจะต้องดูงานให้ดีๆนะระวังจะเจองานที่มองภายนอกเหมือนกับงานหมูงานง่ายโอ้โหทำแป๊บเดียวก็จบแต่พอลงมือทำกลับเป็นงานที่ยากมาพร้อมกับปัญหาโดยที่ลูกค้าไม่บอกให้ท่านนั้นได้ทราบล่วงหน้า ขอให้ท่านระวังตรงนี้ให้มากๆนะคะระวังการช่วยเหลือคนอื่นระวังการ รับงานและถ้าจะสั่งซื้อสินค้าผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ท่านก็จะต้องดูร้านค้าที่น่าเชื่อถืออย่าเห็นแก่ของถูกมากนักระวังจะถูกหลอกถูกโกงโดนพ่อค้าแม่ค้าโดนพ่อค้าแม่ขายหลอกขายสินค้านะคะ ท่านใดที่กำลังเครียดเรื่องเงินเงินทองทองขอบอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจได้เลยนะคะเดือนนี้ท่านจะหมุนเงินได้บางท่านมีดวงได้เงินก้อน จากการทำงานหรือว่าบางท่านนะคะมีโอกาสได้ ลาภลอยได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้มีคนคอยช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทองค่าใช้จ่ายยังคงเป็นรายจ่ายปกติท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวท่านก็ถือว่าหมุนเงินได้นะคะเมื่อใดก็ตามที่ท่านจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายแต่เงินไม่พอท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่มด้วยเดือนนี้เป็นเดือนที่ดี ในเรื่องของการทำงานและการเงินแต่ให้ระวังอย่าไว้ใจคนอื่นมากเขาจะนำความเดือดร้อนมาให้ระวังเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดและที่สำคัญอย่าประมาทด้านการใช้เงินเพราะว่ารายจ่ายของท่านนั้นก็ยังคงมีมาเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่ต้องดูที่พื้นฐานดวงชะตาของท่านด้วยว่าที่ผ่านมามีโชคมีลาภมีวาสนาได้เงินเทวดาหรือไม่ถ้าไม่ได้ก็ให้ท่านนะคะมุ่ง คือให้ท่านมุ่งมั่น หางาน ให้ท่านมุ่งมั่นที่การทำงานหาเงินจะดีกว่า ก็ไม่ต้องโฟกัสที่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเพราะว่าบางท่านก็อยากจะได้กำไรอยากจะได้ลูกค้าจากการทำมาค้าขายเพราะว่าท่านไม่เสี่ยงโชคนั่นเองนะคะมีโอกาสได้เงินจากการค้าขายจากการทำงานนะความสามารถพิเศษบางอย่างจะเป็นที่มาของรายรับพิเศษของท่านด้วยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง ความรักในคนโสดในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะ คนโสดเป็นเดือนถ้าท่านเปิดใจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ มีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจ แต่ยังไงก็ขอให้ท่านนั้น ดูให้ดีๆ อย่าเพิ่งไว้เนื้อเชื่อใจเขามาก อย่าเพิ่งไปไหนมาไหนด้วยกัน หรือถ้าจะต้องไปนั่นมานี่ก็ให้หาคนไปเป็นเพื่อนนะคะ อย่าเพิ่งไว้ใจเขามาก กลางค่ำกลางคืนก็ อย่าออกไปไหนกับเขานะคะ ค่อยๆคบหาดูใจกันไปนะ ท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ มีความสุขได้ไปนั่นมานี่ด้วยกัน จะมีข่าวดีเข้ามาในครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นข่าวดีในด้านของคู่ครองนะคะ เขามีความเจริญก้าวหน้า หรือว่าเขามีข่าวดีบางอย่าง เขาจะนำข่าวดีมาให้ หรือว่าบุตรหลานจะทำให้ท่านมีความสุข จะนำข่าวดีมาให้ท่านนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนะคะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตคู่นะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะทำงานเยอะพอสมควร สุขภาพให้ท่านระมัดระวังโรคเก่าๆที่ท่านเคยเป็นจะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆ โดยเฉพาะท่านใดที่มีโรคประจำตัวแต่ว่าไม่กำเริบมานาน พักผ่อนให้เพียงพอถึงเวลานอนต้องนอนนะคะ โทรศัพท์วางลงไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องวิตกกังวลใจใดๆนะคะ การทำบุญของท่านกันบ้าง การทำบุญของท่านในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ถ้าท่านมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ อาจจะเป็นการช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ช่วยเหลือ คนชราตามบ้านพักคนชราต่างๆ หรือว่าถ้ามีโอกาสเดินทางไปนั่นมานี่แล้วเจอคนลำบากก็ให้หยิบยื่น ให้ท่านนั้นยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะ ช่วยเท่าที่ท่านช่วยได้ เห็นคนลำบากช่วยเถอะค่ะ บอกได้เลยว่านี่คือกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ